สวัสดีครับวันนี้ร้านจอมฟิชชิ่งครับวันนี้ผมมีรอก OMOTO Chief ครับเป็นรอกเบสครับนี่ครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูครับ นี่ครับเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่ครับ OMOTO Chief ตัวนี้หมุนซ้ายครับ OMOTO Chief นี่ครับ รุ่นเบอร์หกพันครับ ตัวนี้ผลิตที่ไต้หวันครับ Made in ไต้หวันอ่า เราลองฟังเสียงจริงกันดูครับอ่า อ่าครับนี่ครับ หมุนซ้ายครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เดี๋ยวผมจะลองจับใส่รอกเออใส่คันคันเบสสิบฟุตดูครับ อ่าคันตัวนี้ก็เข้ามาใหม่ครับเป็นคัน Berkley cherrywood เอช ดี ครับ เดี๋ยวจะลองใส่กับรอกอ่ารอกเบสดู รอก OMOTO ดู ว่าจะ match กันไหมครับ นี่ คันรุ่นนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันเบส เบสสิบฟุต นี่ครับ คัน Berkley cherrywood เอช ดี แล้วก็ weight ครับ weight เหยื่อที่สามสิบเก้าสิบกรัมครับนี่ครับนี่ครับ สวยครับ เดี๋ยวมาใส่ กับรอก OMOTO ดู ตัวนี้เป็นหมุนซ้าย นี่ครับ อืมนี่ครับ ตัวนี้หมุนซ้ายครับนี่ นี่ OMOTO Chief อ่ะอ่ะดูชัดๆอ่ะอย่างนี้ ครับสำหรับตกปลาอ่างปลาเขื่อนครับ สายหน้าดินครับ ปลายี่สกครับสบายครับ นี่ครับ ยังไงก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่ร้านจอมฟิชชิ่งครับ หรือใครสะดวกมาดูที่ร้านก็เข้ามาชมตัวจริงได้ครับ ถ้าอยากสั่งสินค้าก็สั่งได้ทางไลน์ครับร้านจอมฟิชชิ่งครับ เดี๋ยวผมจะลงไลน์ใต้คลิปลิงก์ลิงก์ในคลิปครับเดี๋ยวใต้คลิปครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับสำหรับนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ